สวัสดีค่ะ ดิฉันนางสาว Sutamas ปัญญาเฉียบ นักศึกษาฝึกประสบการณ์วิชาชีพการนวดไทย ชั้นปีที่ สี่ สาขาวิชาการแพทย์แผนไทย มหาวิทยาลัยเทคโนโลยีราชมงคลอีสาน วิทยาเขตสกลนคร วันนี้ดิฉันจะมาให้สุขศึกษาในเรื่อง ผักผลไม้หลากสีกับประโยชน์ที่หลากหลาย เชิญรับชมรับฟังกันได้เลยค่ะ ทุกคนคงทราบกันดีอยู่แล้วว่าผักผลไม้มีวิตามิน แร่ธาตุ ไฟเบอร์ และสารอาหารอื่น ๆ ที่เป็นประโยชน์ต่อร่างกายอีกมากมาย แต่หลายคนคงยังไม่ทราบใช่ไหมล่ะคะ ว่าผักผลไม้สามารถแบ่งออกเป็น ห้า กลุ่ม ห้า สี แต่ละสีมีสารอาหารและคุณประโยชน์ที่แตกต่างกันไป ในการทานผักผลไม้ที่หลากหลายให้ครบทั้ง ห้า สี จะช่วยลดความเสี่ยงจากโรคต่างๆ มากมาย เช่น โรคหลอดเลือดในสมอง ความดันโลหิต มะเร็งบางชนิด เป็นต้น อีกทั้งยังทำให้ร่างกายผิวพรรณสดใส ชะลอความแก่ชราได้อีกต่างหาก วันนี้ดิฉันจะพาทุกคนไปรู้จักกับผักผลไม้ ห้า สีว่ามีสีอะไรบ้าง และแต่ละสีมีประโยชน์อย่างไร ตามมาดูกันเลยค่ะ ผักผลไม้ที่มีสีเหลืองและสีส้ม มีสารสำคัญคือ แคโรทีนอยด์ ซึ่งเป็นสารตั้งต้นของวิตามิน เอ เบต้าแคโรทีน ฟลาโวนอยด์ และวิตามินซี ช่วยต้านอนุมูลอิสระ ลดการอักเสบ ช่วยป้องกันและลดความเสี่ยงโรคมะเร็ง ช่วยรักษาสุขภาพ หัวใจและหลอดเลือด ลดคอเลสเตอรอลในเลือด ชะลอการเสื่อมของจอประสาทตา มีส่วนช่วยพัฒนาในการมองเห็นของเด็กเล็ก ลดการเสื่อมของเซลล์ร่างกาย สร้างภูมิคุ้มกันในร่างกาย และช่วยให้ผิวพรรณสดใส ตัวอย่างผักผลไม้ สีเหลืองและสีส้ม แครอท ฟักทอง ข้าวโพด มันเทศ ส้ม เสาวรส สับปะรด แคนตาลูป และมะม่วง เป็นต้นค่ะ ผักผลไม้ที่มีสีแดง มีสารสำคัญคือ ไลโคปีน เบต้าไซซีน และสารแอนโทไซยานิน ไลโคปีน เป็นสารต้านอนุมูลอิสระชั้นดี ช่วยยับยั้งเซลล์มะเร็ง ทำให้ลดความเสี่ยงของโรคมะเร็ง โดยเฉพาะมะเร็งต่อมลูกหมาก มะเร็งปอด และมะเร็งปากมดลูก ช่วยลดปริมาณไขมันไม่ดีชนิด แอล ดี แอล คอเลสเตอรอล ช่วยชะลอการเกิดโรคหัวใจหลอดเลือด ลดความดันโลหิต และลดการแข็งตัวของเลือด นอกจากนี้ยังช่วยในเรื่องของริ้วรอยจากสิวอีกด้วยค่ะ ตัวอย่างผักผลไม้ที่มีสีแดง มะเขือเทศ แอปเปิ้ลสีแดง สตรอเบอรี่ เชอร์รี่ แครนเบอร์รี่ พริก แตงโม และทับทิม ผักผลไม้ที่มีสีขาวและสีน้ำตาล มีสารสำคัญคือ แซนโทน ซึ่งเป็นสารกลุ่มฟลาโวนอยด์ ช่วยต้านการอักเสบ ช่วยรักษาระดับน้ำตาลในเลือด ต้านอนุมูลอิสระ ช่วยลดไขมันในเลือด ช่วยป้องกันโรคความดันโลหิตและโรคหลอดเลือดหัวใจ ลดการแบ่งตัวของเซลล์มะเร็ง และช่วยลดอาการปวดตามข้อ ตัวอย่างผักผลไม้ที่มีสีขาวและสีน้ำตาล กล้วย ดอกแค หัวไชเท้า ลูกแพร น้อยหน่า และมังคุด ผักผลไม้ที่มีสีเขียว มีสารสำคัญคือ คลอโรฟิลล์ ลูทีน และซีแซนทีน เป็นต้น ช่วยลดความเสี่ยงโรคมะเร็ง ชะลอการเสื่อมของจอประสาทตา มีไฟเบอร์สูง ช่วยในเรื่องการขับถ่าย ยับยั้งการเกิดริ้วรอย ช่วยต้านอนุมูลอิสระ และกระตุ้นภูมิคุ้มกันในร่างกาย ตัวอย่างผักผลไม้ที่มีสีเขียว คะน้า หน่อไม้ฝรั่ง อะโวคาโด แตงกวา แอปเปิ้ลเขียว องุ่นเขียว และผักโขม ผักผลไม้ที่มีสีม่วงและสีน้ำเงิน มีสารสำคัญคือ แอนโทไซยานิน ช่วยต้านอนุมูลอิสระ มีการวิจัยพบว่าแอนโทไซยานินมีประสิทธิภาพในการต้านอนุมูลอิสระสูงกว่าวิตามินซีและอีถึงสองเท่า ช่วยปกป้องหลอดเลือด กระตุ้นการไหลเวียนของเลือด และลดความเสี่ยงในการเป็นโรคหัวใจหลอดเลือดได้อีกด้วยค่ะ ลดคอเลสเตอรอลในเลือด ป้องกันมะเร็งหลายชนิด เช่น มะเร็งตับ และมะเร็งลำไส้ มะเร็งเม็ดเลือดขาว และมะเร็งของระบบสืบพันธุ์ ยับยั้งเชื้ออีโคไลในทางเดินอาหารที่ทำให้เกิดอาการท้องเสีย ต้านไวรัส และลดการอักเสบ ตัวอย่างผักผลไม้ที่มีสีม่วงและสีน้ำเงิน มะเขือม่วง องุ่นสีม่วง บลูเบอร์รี่ มันม่วง ลูกพรุน และกะหล่ำปลีสีม่วง ช่วงคำถาม คำถามมีทั้งหมด หก ข้อนะคะ ข้อ หนึ่ง ผักผลไม้สามารถแบ่งออกได้เป็นกี่สี ข้อ สอง สารสำคัญในผักผลไม้ที่มีสีเหลืองและสีส้มคือสารใด ข้อ สาม หากต้องการลดความเสี่ยงเป็นมะเร็งต่อมลูกหมาก ควรเลือกทานผักผลไม้สีอะไร ข้อ สี่ หากมีอาการปวดตามข้อในร่างกาย ควรเลือกทานผักผลไม้สีอะไร ข้อ ห้า ผักผลไม้ที่มีไฟเบอร์สูง ช่วยในเรื่องการขับถ่าย คือกลุ่มสีใด และข้อสุดท้าย ลูกพรุนจัดอยู่ในผักผลไม้กลุ่มสีใด ผู้ชมทุกท่านสามารถร่วมตอบคำถามและแสดงความคิดเห็นโดยคอมเมนต์ใต้คลิปวิดีโอนี้ได้เลยนะคะ ไม่น่าเชื่อใช่ไหมคะ ว่าผักผลไม้ที่เราทานกันอยู่ทุกวันนี้จะแบ่งได้ตั้งห้าสี และแต่ละสีก็มีประโยชน์ต่อร่างกายของเราอย่างมหาศาล เพราะฉะนั้นนอกจากจะทานอาหารให้ครบห้าหมู่แล้ว ทุกคนควรทานผักผลไม้ให้ครบห้าสีในทุกๆวันด้วยนะคะ ร่างกายจะได้มีภูมิต้านทาน แข็งแรง ไร้โรคภัย นอกจากนี้ยังทำให้เราหุ่นดี ผิวพรรณสดใสเต่งตึง หน้าใสอ่อนกว่าวัย เรียกว่าถ้ากินผักผลไม้ให้ครบห้าสี เราก็จะสวยจากภายในออกมาภายนอกกันเลยค่ะ วันนี้ดิฉันก็ขอลาไปเพียงเท่านี้ ขอบคุณค่ะ